สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูรถ ตัดหญ้านะครับ ประมาณว่ารถตัดหญ้าให้วัวของที่พวกเราเลี้ยงนะครับ แต่ว่ามันจะพิเศษสะดวกสบายนะแต่ผมจะพาไปดูคันที่ เสร็จนะครับ แต่ว่าคันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับพี่เขาด้วยเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับพี่ <laughs> ตอนที่นี่ที่ไหนนะพี่นะ
บ้านหนองกระทุ่ม
บ้านหนองทุ่ม
บ้านหนองกระทุ่ม
บ้านหนองกระทุ่ม
อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
กง ไกรลาศสุโขทัย อยู่ที่อู่ช่างออฟเนาะ
ครับ
นี่นะครับ คันนี้กำลังสร้างนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับ ช่างมานะครับ ระบบกลไกเนี่ยซับซ้อนนะ <laughs> ซับซ้อน ไม่น่าจะซับซ้อนเท่าไหร่ อันนี้คือคันที่เสร็จแล้วนะครับ นี่ช่างผู้สร้างพี่ออฟสวัสดีครับพี่ออฟ
สวัสดีครับ
พี่ออฟตัวเป็นๆนะครับ <laughs> เบอร์โทรได้บอกได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
0903314962นะครับผม นี่อาจจะไม่ค่อยชัด
ขับรถตัดหญ้า
นี่ขอถามราคาก่อนพี่ประมาณ
อ่า ปั๊มน้ำมัน
อย่างคันนี้ครับประมาณเท่าไหร่ครับพี่
165,000ครับตอนนี้ไม่รวมเครื่อง
แสน คือราคาปัจจุบันนะ
ครับราคาปัจจุบันตอนนี้
ตอนที่เหล็กขึ้นแบบนี้แล้วนะ
ครับ
อ๋อประมาณ165,000ไม่รวมเครื่องเนาะ
ครับไม่รวมเครื่อง
แล้วถ้าอย่าง 4x4 ที่
อยู่ที่280,000ครับ
คันนู้นนะ 280,000เพิ่มอีกแสนกว่าบาท
ครับ
อ๋อสุดยอด เดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะครับนี่คือคันที่เสร็จ แต่ผม <laughs> พามาดูจัดการทำงานก็ เครื่องยนต์ ปั่นเพลามา แล้วก็มียอย อันนี้ไม่ได้มีสลิปคลัตช์ใช่ไหมพี่
ไม่มีครับ
คือเป็นยอยของ PTO เราเลยเนี่ยนะ ปั่นมานี่ปั่นมานี่ปุ๊บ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  เห็นบอกว่าพวงมาลัย power ด้วยคันนี้
ใช่ power ครับ power ทั้งนั้นครับ
ให้ power ทุกคันเลย
ทุกคันครับ
อ๋อ ก็มีกระบอกไฮดรอลิกมานะครับ คันนี้น่าจะตัด ทุกวันเนาะ <laughs> ตัดหญ้าให้วัว
ทุกวันครับ
การทำงานมันเป็นยังไงนะพี่ ปั่นตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ
ใช่ครับ
ตัวนี้มา ทำหน้าที่
ฟัน
ปั่นอันนี้ขึ้นไปอันนึงแล้วก็ไอ้บิดไอ้ตัดหัวจรวด นี่นะครับ สุดยอดมาก เพิ่งมาเห็นกับตาครั้งแรกนะครับ แล้วคิวเยอะไหมพี่ตอนนี้
เยอะครับเยอะครับปีหน้าเลยตอนนี้
ถ้าเกิดว่าใครจะสั่งปีนี้คือออเดอร์เต็มแล้ว
ครับต้องจองก่อน
ต้องจองคือได้ปีหน้า
ครับ
ถึงจะเริ่มผลิต
ครับ
โอ้อาจจะนานหน่อยนะครับเดือนนี้ก็มีนาเนาะ
นี่นะ
แล้วเดือนหนึ่งนี่ทำได้กี่คันครับเนี่ย
ก็เดือนหนึ่งมันเดือนครึ่งครับได้คันหนึ่ง
เดือนครึ่งได้คันหนึ่งโอ้ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชม ใครจะบอกว่าแพงก็ดูนะครับเดือนกว่าพี่เขาได้แค่คันเดียวนะครับ พี่สตาร์ทให้ผมดูได้ปะ เดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะครับ แชะบุ้ม อ๋อต้องยกวาล์วด้วย ขอดูก่อน <laughs> ปั๊ม power ทำไมปั๊ม power มาเยอะจังล่ะพี่
ปั๊ม power กับปั๊มไฮดรอลิกครับ
อ๋อเอามาไอยกไอตรงคานหน้านั้น อ๋อจะมีปั๊ม power 2ตัวนะครับ มีไดชาร์จ แล้วก็ อันนี้เกียร์เนาะ แล้วเวลาทำงานทำยังไงครับเนี่ย อันนั้นคืออะไรครับ
ตัดหน้าครับ
โอ้ โอ้ลมแรงมากนะครับ โอ้ <laughs> นะ ยกปรับระดับได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เอ้ย อะไรมาจากขนาดนี้ นี่ดูตรงนี้นะครับซับซ้อนมาก อย่างกับรถโรงสีข้าวเลยนะครับ พี่ลองทำท่าโยกให้ดูได้ปะลองทำท่าขับให้ดูนิดนึงได้ปะ เดี๋ยวจ้าพี่ก็ลองขับให้ดูนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ เอาเลยเราต้องเบาเครื่องหน่อยนะครับ ใส่เกียร์รถยนต์ปกติ อ๋อ <laughs> เฮ้ยเท่อะอย่างเท่เลยนะครับ ช่างออฟ โอ้คิดได้ยังไงเนี่ย สุดยอดไปเลย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูตอนทำงานจริงด้วยนะครับมีทั้ง4ล้อ3ล้อแล้วก็4 wheel นะครับผม อ๋อ โอ้ 165,000
นิ้วแย่เลย
เดี๋ยวใบมีดบินดิก นิ้วผมน่ะเหมือนกับเหล็กป้องอ้อยนะพี่ ไม่ธรรมดานะ <laughs> โอ้อย่างอันนี้ก็มีนะครับ
พาคันนี้ไปเที่ยวนะ อยากนั่งคันเนี้ย
โอ้อันนี้คือ เนเปียพี่
อืม
โอ้ยังเนเปียก็มีนะครับถ้าอย่างเนเปียนี่ ประมาณ เท่าไหร่ครับพี่ค่าตัวเนี่ย
ตัวหนึ่งนี่อยู่ที่ แสนกว่าเหมือนกันครับ160,000
อ๋อ
ทั้งตัว
ประมาณเท่าๆกัน
ครับ
นี่นะครับแบบเนเปียก็มีนะ โอ้โห แต่ว่าแม่พี่เคยต่อไปสักคันยัง
ตอบไปแล้วครับสุราษฎร์
ไปสุราษฎร์เดี๋ยวผมจะตามไปดูนะครับ <laughs> นี่เนเปีย โอ้ พี่คิดได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูผมไอ้พาผมไปดูโอ้ไปดูผมมาเลย <laughs> 4x4 พระเอกนะครับ อันนี้คือ 4x4 นะครับผม เดิมเป็นรถ อะไรนะครับพี่ เดิมเนี่ยเป็นรถกระบะปะ
ใช่รถกระบะ
4ประตูปะ
ไม่สี่ประตูครับแคป
แคป
สุ
ออกมาก็ใช้ได้เลย แต่ว่าเกียร์นี่คือของเขา
สองเผา
เป็นเกียร์ของเดิมเขาเหรอ
จะเดิมเลยครับ
อ๋อเกียร์เดิมบีสุนะครับ เอามาปุ๊บก็ต้องขึ้นแท่นอะไรวางเครื่องใหม่หมด
ครับผม
ขึ้นโครงสร้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ พวงมาลัยก็ต้องย้ายใช่ไหมพี่
ย้ายหมดครับ
โอ้ <laughs> งงครับว่าทำไปได้ยังไง สุดยอดมาก คันนี้ประมาณ280,000
280,000ครับ
5,000มี5,000ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อ
280,000
ก็ราคาณปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าอีกสัก3 ปี 4 ปีนี่อาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้วเนาะพี่เนาะเพราะว่า
ใช่ครับใช่ราคา
เดี๋ยวนี้อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะผมก็คร่าวๆให้ดูนะครับก็อย่าเพิ่งดราม่ากันนะสำหรับท่านที่ว่าฟังราคาทำไมฟังดูวันนั้นไม่ใช่วันนั้นไม่ใช่ราคานี้ก็ ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเนี่ยพึงว่าพ่อค้าบางคนเขาไม่ยอมบอกราคานะครับเพราะว่าผมก็อยากจะคร่าวๆให้ฟังนะครับผม ก็เห็นอกเห็นใจกันด้วยนะสำหรับคนที่บอกราคาไปแล้วแต่ว่ามาดูคลิปทีหลังอะมันไม่ใช่ราคานี้ <laughs> ก็ต้องทำใจด้วยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผม ฝากเบอร์โทรอู่ที่ร้านหน่อยครับพี่
ช่างออฟครับ
ช่างออฟ
090
090
331
331
4962
4962 โอเคนะครับผมช่างออฟอยากได้อะไรก็ลองโทร
ครับผม
ปรึกษาพี่เขาได้นะครับแต่ว่าคิวอาจจะรอนานนิดนึง
ครับ
ไม่นิดนึงแบบข้ามปีเลยนะครับ <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผม ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ